ตัวอย่างที่สองนะผมก็จัดอยู่ในรูปเลขยกกำลังเหมือนเดิมทุกประการแทนค่าก่อนศูนย์ฝั่งลบด้วย sec กำลังสามศูนย์ฝั่งลบ sec ก็คือหนึ่งส่วน cos นั่นแหละ ความหมายก็คือ มันก็คืออะไรหนึ่งจำได้นะ sec ก็คือหนึ่งส่วน cos cos ศูนย์คือหนึ่งคุณไปแทนค่าเอานะเว้ยหนึ่ง หนึ่งยกกำลังอะไร cot cot คือหนึ่งส่วน tan ปรากฏว่ามันเป็นอะไรอะ tan ศูนย์องศา ข้างบนมันคือ cot นะเว้ย cot คืออะมองคุณมอง cos ส่วน sin ก็ได้ cos ส่วน sin มันกำลังสองไม่ว่าจะเป็นฝั่งลบฝั่งบวกมันจะกลายเป็นศูนย์ฝั่งบวกหนึ่งส่วนศูนย์ฝั่งบวกว่างั้นเถอะถ้าพูดตรงๆเลยเนี่ยอะ นี่คือหนึ่งยกกำลัง infinity ความหมายคุณก็บอกไปเออยังไม่กำหนดค่า อ่า ผมเอาลงมาฝั่งนี้นะขี้เกียจเขียนยาว จากนั้นคุณกำหนดดิอยู่ในรูปนี้เสร็จปุ๊บคุณก็บอกเลยให้ y เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยตัดมาปั๊บไปละ sec กำลังสาม สอง x ทั้งหมดยกกำลังอะไร cot กำลังสอง สาม x take log เข้าไป log y เท่ากับ เออผมขี้เกียจคิดแล้วเนาะ take log ปั๊บคุณต้องตบลงมานะผมเขียนตบมาแม่งเลย นี่ cot กำลังสอง สาม x log อะไร sec กำลังสาม สอง x ก่อนที่คุณจะ take limit คุณต้องทำอะไรให้มันง่ายก่อนด้วย รู้อยู่มันต้องเป็นศูนย์คูณตี้หรือตี้คูณศูนย์หรือไปแทนเอาก็ได้อะ ไอเนี่ยผมจะลงมาข้างล่างไอกำลังสามเนี่ยค่า log เนี่ยผมจะตบมาอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นสามเอ่อ log sec สอง x ส่วนไอ cot ลงมาข้างล่างปุ๊บจะกลายเป็นอะไร tan tan กำลังสอง สาม x แน่เห็นนะสบายทีนี้ นี่คือ log y จากนั้นคุณก็ take limit ดิ เป็นละลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบ log y เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบของสามนี่เลย log sec สอง x ส่วนด้วย tan กำลังสอง สาม x แค่นี้ อันนี้จริงๆจะเป็น cos เป็น sin diff ต่อได้เลยเนี่ยไม่เป็นไร แทนดูลองแทนค่าดู อ่าสมมติผมแทนดูนะ ศูนย์ฝั่งบวกศูนย์ฝั่งลบจริงแต่มันเป็นค่าของ sec มันก็คือค่า cos ค่า cos ก็คืออะไร cos ศูนย์ก็คือหนึ่ง log หนึ่งก็คือศูนย์ไปค่อยๆคิดเอานะเว้ย tan ศูนย์ก็คือศูนย์นี่คือศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยโลปิตาลแล้วรูปแบบแล้วผม diff แล้วนะก่อน diff เขียนให้เขาเห็นหน่อยว่าคุณกำลังจะทำอะไรมันจะทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรมัน สาม log ของ sec สอง x diff ป้ามอะไรอีก tan กำลังสอง สาม x นี่ใส่วงเล็บปั๊บปั๊บ diff ป้าม เกิดอะไรขึ้น อืมเหมือนเดิมลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบอะไรสามค่าคงที่ดึงออกมา diff log ก็เป็นละเศษหนึ่งส่วน sec นะ sec สอง x diff ไส้ด้วยไส้มันอยู่ใน log นะ diff sec ได้ sec tan sec สอง x tan สอง x diff โคตรไส้อีกเมื่อคุณ diff sec ใช่ไหมปรากฏว่า sec ของคุณคืออะไร sec ของคุณก็คือใน sec ก็คือ สอง x diff ได้สอง เดี๋ยวใบไม้บังกันนะ ส่วนตัวล่าง diff ได้ละ diff tan กำลังสอง คุณต้องไปทำในกระดาษก่อนเลยนะถ้าไม่ได้ผมจะตบสองลงมาก่อน เหมือน u กำลังสองอ่ะ สอง tan สาม x และทีนี้ u คืออะไร u คือ tan ใช่ไหมคุณก็ diff tan ได้ sec กำลังสอง สาม x diff tan ตัวนี้ได้ sec กำลังสอง สาม x คุณต้อง diff สาม x ด้วยได้ สามอ่า มาแล้ว หาเรื่องตัดก่อนทีนี้ตัดแล้วได้ตัดแม่งให้หมดเลยสามแท็กแท็กตัวล่าง ตัดแท็กแท็กตัวบนมีอะไรอีกอ่ะตัวบนนี้ก็ตัดได้ sec สอง x แท็กแท็กนะหมด ที่เหลือไม่ได้แล้วนะเหลืออะไรลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบอะไรเนี่ย tan สอง x ส่วน เออผมขอเอาตัวนี้ตีขึ้นมาข้างบน sec กำลังสอง สาม x อ่ะขึ้นไปมันจะเป็นอะไรมันจะเป็น cos กำลังสอง สาม x ตัวล่างอ่ะ ตัวล่างมันเหลือแค่ tan สาม x ถ้าคุณแทนค่า มันยังคง เหมือนเดิมเหมือนเดิมความหมายที่ผมจะพูดคืออะไร เนี่ยแทนศูนย์ก็คือศูนย์ คูณอันนี้มันหนึ่งเนาะมันก็ศูนย์นั่นแหละส่วนด้วยศูนย์คุณต้อง diff ต่อ อ่า diff ต่อ ยาวเว้ยข้อนี้ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบ ผมยังไงดี diff เลยแล้วกันขี้เกียจเขียนนะปกติคุณต้อง มีอีกบรรทัดหนึ่งคุณจะเขียนก็ได้แล้วเป็น diff แบบเนี้ย แบบตัวล่างเนี่ย โอเค หน้า diff หลัง tan สอง x diff หลังคืออะไร diff cos กำลังสอง สาม x มองเป็น u กำลังสองก่อนคุณต้องตบสองลงมา สอง cos สาม x พอได้เสร็จทำไง ก็ต้อง diff ไส้ไส้มันยังไม่ใช่ สาม เอ็กซ์ นะเว้ย มันเป็น cos diff ได้ลบ sin สาม เอ็กซ์ และค่อย diff ไส้สาม diff สาม เอ็กซ์ อะได้สาม บวกหลัง diff หน้าหลังก็คือ cos กำลังสอง สาม เอ็กซ์ diff หน้าคุณ diff ได้อะไร tan โหแม่งไม่พอว่ะ อืมเอาไงดีผมเขียนมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวลบให้ดู คุณ diff tan ได้ sec กำลังสอง สาม เอ็กซ์ และ diff สามได้ diff สาม เอ็กซ์ ได้สาม เดี๋ยว ขอลบ แป๊บหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่นั่นมันไม่ smooth ดูแล้วมันไม่ดีแพลบ ผมลบแล้วผมเขียนใหม่นะหน้า diff หลังนะผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งหน้าคือ tan สอง เอ็กซ์ diff หลังคือมองเป็น cos กำลังสองนะผมต้องตบสองลงมาก่อนแล้วก็เป็น cos สาม เอ็กซ์ พอได้ตัวนี้เสร็จปั๊บอ่าคุณต้อง diff u u ก็คือ cos นั่นแหละ diff cos ได้ลบ sin สาม เอ็กซ์ แล้วก็ต้อง diff ไส้อีกก็คือ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ diff ได้สาม ไปกระจายกระจายนะตอนนี้คุณต้อง diff แม่นแล้วนะเว้ยบวกหลัง diff หน้าหลังก็คือ cos กำลังสอง สาม เอ็กซ์ diff หน้าคืออะไร tan diff tan ได้ sec กำลังสอง สอง เอ็กซ์ และ diff สอง เอ็กซ์ ได้สองเนี่ยเสร็จแล้วตัวเศษ ตัวส่วนคุณไม่มีอะไรเลยแค่ diff ตรงนี้ปั๊บเป็นอะไร sec กำลังสอง สาม เอ็กซ์ และ diff ได้สามเฉยๆ diff สาม เอ็กซ์ เหลือแค่นี้จริงๆคุณเป็นผมนะผมแทนค่าเลยขี้เกียจมากแทนเลยแทนแม่งเลยเพราะสังเกตว่าอะไรรู้เปล่าแทนศูนย์ได้ศูนย์เนี่ยชุดเนี่ยศูนย์หมดเลยเนี่ยไซน์ศูนย์เนี่ยศูนย์หมดไม่มีอะไรเลย ศูนย์ มันเหลือแค่ตรงนี้เองเนี่ย cos ศูนย์ได้หนึ่ง sec ศูนย์ได้หนึ่งเนี่ยหนึ่งแต่มันมีอะไรแหลมมาเลขสอง แทนมามันเหลือแค่เท่ากับสองตัวเศษตัวส่วนตัวส่วนคืออะไร sec ศูนย์ก็ได้หนึ่งกำลังสองก็ปล่อยมันสองส่วนสามชัดๆเนี่ยขี้เกียจสุดฤทธิ์ ลิมิต นี่คือลิมิตของ y นะเว้ย log y เนี่ย log y ดันกำลังไว้ดิเนี่ยดันขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมเขียนรวบเลยแล้วกันลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบ y คุณคืออะไรคุณเพิ่งกำหนดไปที่โจทย์มันก็คือ sec กำลังสาม สอง เอ็กซ์ ยกกำลัง cot กำลังสอง สาม เอ็กซ์ เท่ากับ e ยกกำลัง สองส่วน สาม นี่คือคำตอบที่สมบูรณ์ แค่นี้แหละเสร็จแล้วตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สามนะผมทำคือลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองของ tan ยกกำลัง cos x หลักการของมันคุณไปแทนเอาเลยตรงเนี้ย tan มันหนึ่ง หนึ่งเออมันคือ sin ส่วน cos ถูกไหม sin ส่วน cos คุณต้องอันนี้ผมเขียนแอบเขียนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลบนะเนี่ยคุณ tan พายส่วนสองถ้าพูดนะ ยกกำลังอะไร cos พายส่วนสองเห็นเห็นไอ้ cos พายส่วนสองเนี่ยศูนย์ไอ้ tan เนี่ยมันคืออะไร sin ส่วน cos เนาะ เนี่ย ผมทำให้ดูเฉยนี่คือหนึ่ง sin เก้าสิบองศาเนี่ยแหละหนึ่งอันนี้ศูนย์ ยกกำลังอะไร ศูนย์ บวกลบตี้ ยกกำลังศูนย์ ศูนย์มันก็เหมือนเป็นเลขคู่เลขหนึ่งอ่ะ มันก็คือ infinity กำลังศูนย์เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นผมสามารถบอกได้ทันทีว่าเนี่ยมันคือ infinity กำลัง ศูนย์แป๊บหนึ่ง ขอลบเพราะตอนนี้ผมกำลังแทนค่าให้คุณดูเฉยๆคุณจะไปแทนนอกกระดาษมาก็ได้เดี๋ยวไม่แทนให้ดูเดี๋ยวคุณงงอีกแม่งตี้ได้ไงวะขึ้นมาศูนย์ได้ไงวะทั้งที่พายส่วนสองคุณแยกได้เป็นฝั่งลบกับฝั่งบวกจริง แต่พอยกกำลังศูนย์ปุ๊บไม่ว่าฝั่งลบฝั่งบวกมันมันก็ตีอ่ะนะ โอเคดูต่อ ก็กำหนดเหมือนเดิมให้อันนี้ยังไม่กำหนดค่าไปเขียนนะด้วยให้ y เท่ากับ tan x ยกกำลัง cos x take log ทั้งสองข้าง log y เท่าไหร่ตบมาเลยแล้วกันขี้เกียจคิดหลายรอบแล้วเนี่ยไอเนี่ยสมบัติ log ตบมาอย่าลืมเขียน log นะเว้ยตบมาแล้วเนี่ย cos x log ของอะไร tan x ตัวนี้ เห็นเห็นอยู่ว่ามันต้องศูนย์คูณตี้ไม่ตี้คูณศูนย์อะไรก็สักเรื่องหนึ่งเวลาใส่ลิมิตก็ปรับไอ้ไอ้ log เนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าอยู่เฉยๆที่เหลือเอาลงมา cos เอาลงมาข้างล่างมันจะเป็นหนึ่งส่วน cos นะ มันก็คือ sec นั่นแหละ log ของ tan x ส่วนด้วย sec x นี่คือ log y take limit เข้าไปทั้งสองข้าง limit x เข้าใกล้พายส่วนสองของ log y เท่ากับ limit x เข้าใกล้พายส่วนสองของ log tan x ส่วนด้วย sec x นี่ เห็นเห็นอ่ะผมแบ่งครึ่งกระดานเลยเดี๋ยวใช้เยอะอยู่ปั๊บ tan พายส่วนสองผมเพิ่งบอกไปตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะมันคืออะไรหนึ่งส่วนศูนย์พูดง่ายๆศูนย์ฝั่งไหนไม่รู้โอเค มันเป็นบวกมาคืออะไร อันนี้ได้ infinity นั่นเอง อืม ตัวถัดไป Sec ก็คือ หนึ่งส่วน cos มันก็เหมือนหนึ่งส่วนศูนย์อีกตัวหนึ่งนั่นแหละนี่คือตี้ส่วนตี้ จากนั้นคุณทำอะไรได้แล้ว คุณสามารถที่จะ diff แบบโลปิตาลปกติได้แล้ว diff ดิ ลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองได้ไหม diff log นี่ผม ปกติคุณไปใส่เอานะอีกบรรทัดหนึ่งอะผมที่แม่งน้อย diff log ได้ละหนึ่งส่วน log หนึ่งส่วน u นะหนึ่งส่วน tan x diff tan x ได้ sec กำลัง สอง x จบ นี่หนึ่งส่วน u จัดไป diff sec ได้ sec tan sec x tan x dx by dx ไม่เขียนมันคือหนึ่งโอเค ถามว่าเหลืออะไรบ้างใช้ให้คุ้มเว้ยลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองดู sec ตัวล่างกับตัวบนเนี่ยขอตัดแม่งตัวหนึ่งตุบตุบเห็นนะ ข้างบนเหลือ sec x ตัวล่าง tan รวมดีวะเนี่ยเนี่ยมารวมเป็น tan กำลังสอง x อืมขึ้นมาเนี่ย เท่ากับ เอาลองแทนดูก่อนไหนๆก็อุตส่าห์จัดรูปมาซะอย่างงามแล้ว อืมเดี๋ยวนะ ขอจัดรูปเพิ่มไม่ได้งามขนาดนั้นขอจัดเพิ่มดู sec คือหนึ่งส่วน cos tan คือ sin ส่วน cos ผมจะเขียนให้ดูเดี๋ยวจะงง ลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองนะ sec หนึ่งส่วน cos x ส่วนด้วย tan เกิดจาก sin ส่วน cos ใช่ไหมแต่มันเป็นกำลังสอง sin กำลัง สอง x ส่วนด้วย cos กำลัง สอง x ตัวนี้ อ่ะใช้ทีให้คุ้ม ไอ้ cos ตัวนี้จะถูกตีขึ้นมาข้างบน ไอ้ตัวนี้ลงมาข้างล่างดูลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองเหมือนมันหารกันอยู่เนี่ย หนึ่งส่วน cos x คูณกับอะไรตีขึ้นมา cos กำลัง สอง x ส่วนด้วย sin กำลัง สอง x ตัดตัวหนึ่งแต๊กแต๊กอ่าหมด ลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองของอะไรข้างบนเหลือแค่ cos x ส่วนด้วย sin กำลัง สอง x นี่ผมแค่จัดรูปนะแค่จัดรูปเนี้ยคุณก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วไม่ต้องไป เออไม่ต้องไป diff อะไรเยอะแยะดู cos พายส่วนสองเห็นเห็นอยู่ศูนย์ผมใส่ให้ดูเลยเนี่ย sin กำลังสองพายส่วนสอง sin พายส่วนสองคือหนึ่งนะ ศูนย์ส่วนหนึ่งก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นลิมิต อะไร x เข้าใกล้พายส่วนสองของ log y คือศูนย์ เกือบจบแล้วผมจะดันกำลังมาเลยปั๊บไอ้ log ตัวนี้เป็น e กำลังศูนย์นะ y ตัวนี้คุณก็เปลี่ยนให้มันเป็นตามโจทย์ที่คุณกำหนดซะ ลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองผมเอา log ไปแล้ว y ก็คืออะไร tan x ยกกำลัง cos x นั่นแหละคือ e กำลังศูนย์ก็คือหนึ่ง เสร็จแล้ว เรียบร้อย